เจ๊มณีพารวย งวดที่แล้วแตก 90 งวดนี้ตามต่อครับ สวัสดีครับ พบกับผู้บ่าวลีโอ Channel ครับ วันที่ 26 กันยายน 2564 ครับ ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แอดลีโอนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยครับ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีครับผม มื้อนี้ครับเป็นวันอาทิตย์ครับผม แอดลีโอก็ได้แนวทางดีๆคือเก่าครับ เจ๊มณีพารวย แอดลีโอนี่สิลงคลิปบ่ค่อยซ้ำเลย บ่ค่อยเอาของคนนั้นคนนี้มาลงปานใดเลยครับ แอดลีโอสิลงให้เฉพาะที่แอดลีโอติดตามประจำเนาะครับเนาะ คันลงหลายคลิปแล้วมันหลายอย่าง เลขหลายเบอร์นะครับเนาะ แอดลีโอสิพยายามเอามาลงให้น้อย เพื่อให้ FC ได้ติดตามได้เลือกซื้อกันง่ายๆครับ เป็นแนวทางที่ดีครับผม คันลงหลายอย่างมันก็หลายอย่างครับ วันนี้พอฮอดมื้อแล้วเฮาสิตัดสินใจซื้อยากเด้ครับ คันเลขมันหลายแล้วก็เลย เฮาก็เอาน้อยๆไว้ก่อนครับ ก็มื้อนี้ครับเป็นแนวทางครับ ของคนเดิมครับ เจ๊มณีพารวย แอดลีโอก็ลงให้ก่อนนะครับ เที่ยวก่อน คันผู้ใดติดตามแอดลีโอนี่ก็สิถืกเด้ครับ แอดลีโอมาให้ลงแต่ละคนนี่รู้สึกว่าเข้าแทบทุกเจ้านะครับ แนวทางเนาะครับเนาะ เว้าแล้วมาเบิ่งครับ ของเจ๊มณีพารวยครับว่าเพิ่นให้ตัวใดครับ พากันฟัง พากันเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เป็นแนวทางครับ ช่วงนี้ก็เลขปิดกันหลายนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าผู้ใดตามเจ๊ฟองเบียร์ รู้สึกว่าตอนนี้ก็น่าสิปิดไปแล้วครับ ลอตเตอรี่ก็อัพราคาขึ้นมาเอาเปรียบเฮาเหลือเกินครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผม ก่อนสิซื้อ ก่อนสิหาครับ เบิ่งเอาก่อน ค่อยไปหาซื้อครับ อ่ะ เบิ่งกันครับผม แอดลงเลขให้เบิ่งครับ
สวัสดีค่ะ รอขนมไทยงวดประจำวันที่ 1 ตุลาใช่ไหมล่ะ มาแล้วจ้ะทุกคนจ๋า รอคอยกันอยู่ใช่ไหม งวดที่แล้วแตก 90 แตกมาแล้ว 10 งวดติด ใครที่รองวดนี้ขอให้แตกปังๆอีกนะคะ ทุกคนขา ใครที่รอก่อนอื่นเลยกดหัวใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เจ๊มณีว่า ฉันจะรวยเลขนี้นะคะ ทุกคนขา ทุกคนพิมพ์แบบนี้เนาะ ใครเห็นเลขแนวทางเจ๊มณีแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้นะคะ ทุกคนขา ดูคลิปแนวทางให้จบก่อนที่จะดราม่านะคะ ทุกคนขา ต้องดูคลิปแนวทางให้จบนะ จะได้เห็นแนวทางพร้อมๆกันนะ ดูคลิปให้จบแล้วอย่ามาบ่นนะว่าไม่เห็นแนวทาง เพราะว่าดูคลิปแนวทางไม่จบก็เลยไม่เห็น เพราะฉะนั้นดูคลิปให้จบนะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้เลขงบน้อยหางเดียว 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียว จิ้มรูปโปรไฟล์นะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทมาหาเจ๊มณี บอกขอเข้ากลุ่มฟรี ขอ 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนขา เจ๊มณีแจกให้ในกลุ่มฟรี รีบกดทักกันเข้ามาเลยนะคะ
นี่แหละครับ เลขเจ๊มณีพารวยก็มีอยู่ส่ำนี้แหละครับ ของงวดที่แล้วผู้ใดได้ติดตามนะครับเด้อ เพิ่นก็ให้มาแนวทางครับ 0990 เนาะครับเนาะ แอดก็ลงไว้ให้เบิ่งอยู่ครับ ก็งวดนี้แอดก็มักเลขนำเพิ่นอยู่นะครับเด้อ 64 กับ 9559 ครับ เลขงวดนี้นะครับเด้อ อย่าถิ่ม 5 ครับ คือจั่งแอดบอกทุกคลิปนะครับ ว่าเลขตัวนี้อย่าถิ่ม ว่าเลขตัวนี้ควรตามบ่ เดี๋ยวแอดก็เกริ่นไว้อยู่ครับ เลขแม่ตานีที่แอดขอไว้ครับ ที่ขอเพิ่นสามงวดเข้าสองงวด เดี๋ยวแอดสิเอามาลงให้เบิ่งนะครับเด้อ เลขแม่ตานีคลิปต่อไปนี่นะครับ น่าสิเป็นมื้ออื่นนี่แหละครับ แอดสิขอเลขแม่ตานีให้เบิ่งครับ เลขแม่ตานีเพิ่นก็เข้าเด้ครับ บางหันเนี่ย ตอนผมไลฟ์สดแล้วผมเอามาลงในคลิปน่ะ ผู้ละคนก็เห็น 953 ครับ แต่ว่าเลขธูปมัน 957 57 ซึ่งไปออกออมสินเนาะครับเนาะ ออก 57 ก็แอดก็บ่ค่อยซื้ออยู่แล้วนะครับเนาะ ออมสินเนาะ ก็ซื้อแต่เบอร์ใหญ่ครับ แล้วก็มาถืก 953 ครับ กับแม่ตานีครับ แอดถืกสามตัวตรงอยู่ครับ งวดว่างหัน พอได้ซื้อขนมนมเนยอยู่ครับ ถืกว่างหันนี่ครับ พอได้ป่น ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำครับ ครับ เป็นแค่เพียงแนวทางให้เฮาไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์นะครับเนาะ สิไปหาซื้อเลขครับ บ่มีแนวทางมันก็ซื้อยากอยู่เด้ครับ มันต้องมีเลขในใจครับ เพื่อไปตรงผู้ใดเนาะครับเนาะ เลขที่ให้ลงไปนี่เนาะครับ กะจั่งใดก็ช่วงนี้ก็ฝนตกน้ำท่วมก็ดูแลเจ้าของกันดีๆเด้อครับเด้อ พวกหนูพวกขี้เข็บมานำดงนำน้ำก็ป้องกันดีๆครับ อย่าให้มันเข้าเฮือนเข้าซาน สิไปตอดลูกตอดเต้า มันสิยากครับ มันสิเจ็บสิปวดสิไข้สิหนาว ครับ พากันดูแลเจ้าของดีๆเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สิลากันไปเพียงเท่านี้แหละครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้เอฟซีทุกคนอยู่ดีมีความสุขครับ สวัสดีครับผม